สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ มาเจอกันกับอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ หน้างานลาดยางผามะนาวเหมือนเดิมครับนี่ โอ้เจ้าตั๊กแตนนี่จอดอยู่หน้าผามะนาวเลยนะครับ เจ้าตั๊กแตน เอา วันนี้เราจะมาอุด ไฮดรอลิกครับ ดับเครื่องก่อนโอ้ลมแรง ลมแรงลมแรง เจ้าตั๊กแตน 140H หากุญแจก่อนครับ หลังกุญแจ วันนี้เราจะมาอุด ไฮดรอลิกที่รั่วครับ นี่ข้างหลังข้างหน้านี่ก็มี 140G โซ่ขาดครับไปเปลี่ยนโซ่มาเมื่อวาน โซ่ขับ ล้อหลังขาด นี่เราก็จะถอดตัวนี้ครับนี่ ถอดตัวนี้แหละ ถอดตัวนี้แล้วก็ ไปเอาตัวอุดข้างหลังมาครับเบอร์อะไร22นี่เบอร์22ครับ นี่ถอดออกเลย เยิ้มละไหล ไฮดรอลิกเขาทำไมสีแดงๆของเราทำไม ใสๆ เลอะแต่เช้าอีกแล้วครับนี่ รถใหม่ทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งครับ แต่ไม่รู้ว่าเส้นไหนแตกเอาสองเส้นแล้วกัน มาถึงก็เลอะเลยครับแต่เช้าเลยครับนี่ เอา ถอดนี่แล้วก็ไปเอาตัวอุดข้างหลังครับเห็นเขาอุดไว้อยู่ นี่ครับเห็นเขาอุดไว้อยู่ครับนี่ ตึงเหมือนกัน นุ่ง ตกเสย เฮ้ย มันมีน้ำขาวๆอย่างเงี้ยครับ เช่นเข้าไปในถังบางระโบนี่น้ำขาวๆอย่างงี้นี่ โอ้ นี่แหละ นี่ตัวอุดสองตัว ได้ไหม พอดีครับ นี่ อุดไว้เลย เราไม่มี ริปเปอร์หลังใช้ เขาถอดออก เขาน่าจะเอามาทั้งชุดแหละครับ แล้วเขาก็ถอด แยกชิ้นขาย คิดว่านะครับ โอ้ เดี๋ยวนี้เขาเก่ง <laughs> เขาฉลาดครับ น่าจะเอามาทั้งชุดแหละ แล้วก็มาแยกชิ้นส่วนขาย จะได้ดีกว่า ขันให้แน่นครับ เอา แล้วก็หาอะไรมา เก็บสายตัวนี้ให้เรียบร้อยครับ มัด ไว้แถวนี้แหละ เดี๋ยวมัดสายก่อนครับ ก็อุดสายเสร็จก็ ลุยงานต่อครับ มา จาก 140G ก็ เมื่อวานโซ่ขาด ก็ได้ไปเปลี่ยนมาแล้ว เจ้า 140G โซ่ขาด เปลี่ยนมาแล้ว แต่ เราเจอ ดินเปียก เป็นยาง ดอก บั้งเรเดียนด้วยครับนี่ ดอกยางแบบนี้ลื่นเลยครับ ต้องขูดให้ถึงพื้นล่างครับ ไม่งั้น มีล้อตะกุยอยู่กับที่แน่ครับ <laughs> ต้องใส่ DL ด้วยครับนี่ โอ้ใส่ DL ยังฟรีเลยครับ โอ้ดินเปียกมาก มากถึงมากมาก <laughs> ต้องขูดให้ถึงชั้นดินแข็งครับ ถึงจะไปได้ ไม่งั้นเราไปไม่ได้แน่ครับ ก็ถือว่าสภาพยังเปรี้ยอยู่ครับ นิ่ม เครื่องก็นิ่ม ระบบ ภายในก็ยังดูดี แล้วก็ ระบบควบคุมก็ยัง ใช้ได้ดีอยู่ครับ ไปสะดุ้ง ลมกองดินครับ เจอดินขุดสระแล้วมั้งแบบนี้นี่ <laughs> เปียกมาก เปียกเยอะเลยครับ ตากไว้ โอ้สักพักเหมือนกันเลยครับ เพราะว่าอยู่ในร่ม แห้ง น่าจะแห้งยาก ไม่มีแดดครับ ไม่มีแดด พลิกไปพลิกมาแล้วเราก็จิก ชั้นล่างขึ้นมา มิกผสมหน่อยครับ ให้เขาแห้งไวขึ้น แต่ริปเปอร์ เอ้ย สแกนดิฟายไม่มีครับนี่ กำลังหาซื้อมาใส่อยู่ สแกนดิฟายไม่มี หรือจะ110 140G ครับ ตามมา ภายในครับนี่ เกียร์ คันเร่งมือ ระบบ control มา อันนี้เป็นผานตัวหน้าครับโน ผานตัวหน้าเห็นไหมหนู ไว้ใส่ใบมีดดัน ตัวนี้เป็นเอวอ่อน ตัวนี้ครับเป็นเอวอ่อน ตัวนี้เป็น ขยับเฟรมใบมีดครับ นี่ตัวนี้ก็ล้มล้อเหมือนกัน เหมือน คันเก่าที่ขับนี่ก็ยก กระบอกยกขึ้นลงขึ้นลงฝั่งขวา ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ใบมีดที่เขาติดตั้งมาครับใบมีดข้างอยู่ฝั่งขวานี่แหละเขาติดตั้งมาแต่ น่าจะถอดออกแล้วแหละครับใบมีดที่ขึ้นเฉียงเฉียงเนี่ยครับ ถ้าใครเคยเห็นรถต่างประเทศน่าจะเดาออก ตัวนี้เป็น ริปเปอร์หลัง ริปเปอร์หลังแต่เขาถอดออกแล้ว ผมก็ได้อุดสายตัวนี้แหละครับ ได้อุดสายตัวนี้แหละ ตัวนี้เป็น คว่ำใบมีด คว่ำหงายใบมีด ตัวนี้เป็น กระบอกซ้ายขึ้นลง ขึ้นลง นี่ก็สไลด์ใบมีดซ้ายขวานี่ก็หมุนวงเดือน หมุนวงเดือนครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็น diff lock diff lock ระบบไฟต่างๆครับนี่ ไฟเลี้ยวพวงมาลัยโอ้ แผงไม้เรือนจอก็เป็นเหมือนกันกับคันเก่าที่ขับครับ ก็รุ่นเดียวกันแต่คันนี้จะ เป็นน้องคันนั้นประมาณ30กว่าคัน จะหมายกว่า30กว่าคันเอ้า จาก 140G ก็มาแล้วแรงดี มาเป็นลูกๆเลย ดูเขาม้วน โอ้จะมืดหน่อยครับเพราะว่ามีแต่ร่มไม้ โดยรวมแล้วถือว่ายังใช้ดีครับ แต่อยู่ที่ยางเราจะดอกยางเราจะ นี่หน่อยครับเป็นยางเรเดียน เจอดินเปียกๆก็จะ ฟรีล้อ ไม่เกาะถนนเหมือนยางบ้างแบบเจ้า 140G ครับนะ เอา คลิปนี้ก็ขอจบที่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ